ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนเป็นวันฉลองนักบุญอันเดรียหรือแอนดรูอัครสาวกนะครับ จากหนังสือพระวรสารก็พูด ว่าท่านกับนักบุญเปโตรก็เป็นพี่น้องกันและเป็นชาวประมง เมื่อพระเยซูเจ้าเดินผ่านหลายครั้งหลายหนคงจะได้สนทนาปราศัยและท่านก็สังกัดอยู่ในค่ายของนักบุญจอห์นบัพติสต์อยู่ด้วย ในวันหนึ่ง นักบุญอันเดรียเนี่ยได้พบพระเยซูเจ้ารู้จักพระองค์แล้วเนี่ยก็ไปบอกกับพี่ชายซึ่งมีชื่อว่าเปโตรเนี่ย บอกว่าเนี่ยผมไปพบแล้วนะพระอาจารย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้พี่ไปพบหน่อยสิ เปโตรก็เลยเดินตามนักบุญอันเดรียไป ไปแล้วก็ไปพบพระเยซูเจ้าและพระเยซูเจ้า ก็ได้เลือกท่านให้เป็นอัครสาวกอีกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นพระสันตะปาปาองค์แรกเป็นหัวหน้าของอัครสาวก นักบุญอันเดรีย แม้ในชีวิตของท่านตอนหลังๆมาเนี่ย จะมีการพูดถึงการไปประกาศพระวรสาร แล้วก็ถูกฆ่าตายแบบทารุณนะครับพี่น้อง พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนในรูปแบบ กางเขนนั้นมันเป็นแบบตั้งฉากแล้วก็ได้สัดส่วนกันนักบุญเปโตรก็ถูกตรึงกางเขนโดยขอให้เขาเอาหัวลง ส่วนนักบุญอันเดรียนั้นถูกตรึงกางเขนโดยใช้ไขว้ แบบไม้ไขว้สำหรับตรึงแบบทรมานให้ทรมานให้มากที่สุด และทำให้เราคิดถึงว่าไอ้ตัวนี้ที่เขา เวลาการจราจรอยู่ในทางรถไฟเขาจะบอก เนี่ยทาง มีจะมีกางเขนของนักบุญอันเดรีย ขวางอยู่ก็คือรถไฟกำลังจะมาอันตรายอะไรทำนองนี้ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับนักบุญอันเดรียแต่ว่าอยากจะบอกว่าท่านน่ะได้รับการทรมาน แล้วก็ถูกฆ่าตายนะครับ การดำรงชีวิตเป็นสิทธิ์ของพระคริสต์เจ้า ถ้า คนคนหนึ่ง เห็นพระองค์มีคุณค่ามากที่สุดแล้วเนี่ยก็จะทุ่มเทได้มากที่สุดแต่ถ้าเห็นพระองค์มีคุณค่านิดเดียวก็จะทุ่มเทนิดเดียว อย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าคนคนหนึ่งไปเจอเพชรพลอยอยู่ใน ที่ดินแห่งหนึ่งเขาจะขายทุกอย่างและจะมาซื้อที่ดินตรงนั้นไว้ อันนี้แหละอบรรดาพระสาวกที่เดินนำหน้าเราไปและเป็นฐานให้แก่พระศาสนจักรของเราพี่น้อง เราเป็นหนี้บุญคุณของท่านเหล่านี้เราขอบคุณท่านที่นำความเชื่อมาให้แก่เรา แล้วก็สอนเราในการประกาศพระวรสารว่า ถ้ารู้จักพระเยซูเจ้าดีๆแล้วเราสามารถที่จะนำใครต่อใครมาให้พบพระเยซูเจ้าได้ ขอพี่น้องจะได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าทั่วหน้าครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์แสงท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง